บทที่ได้รับเนี่ยก็ได้รับจากคนเขียนคนเดิมที่เคยเล่นจนเป็นละครอมตะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ รู้สึก อบอุ่นรวมๆแล้วอบอุ่นดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาก็ต้องขอขอบคุณมีเดียสตูดิโอด้วยที่แบบ ดึงน้ำผึ้งกลับมาช่อง 7
พูดถึงตอนนั้น รัก
<laughs>
ดังเป็น moment นั้น
โอ้เลยโอ้โห
ตอน
มันเป็นตำนานนะนั่นน่ะ
ก็คือในตอนนั้นที่น้ำผึ้งดังมาก น้องรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักจริงๆในตอนนั้นเราเป็นนางเอกที่ดังมากจำ moment ในตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
moment ในตอนนั้น moment ในตอนที่เล่นมนต์รักลูกทุ่งแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราอิ่มตัวเลยอะค่ะคือ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะ เดินหน้าตะเกียกตะกายไปสูงกว่านี้หรืออะไรกว่านี้แล้วเพราะว่าสิ่งที่ เป็นผลตอบรับจากละครเนี่ย มันทำให้อยู่ดีๆเราก็แบบ ติดขึ้นลมบนไปเลยมันเหมือน พอแล้ว ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นพี่น้ำผึ้งอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นเพิ่งอายุประมาณ17 17 18ค่ะ
ทำไมตอนนั้นในวัยนั้นที่น้ำผึ้งถึงรู้สึกว่าอิ่มตัวทั้งๆที่มันเป็นจังหวะที่
มันเหมือนกับละครดังมากจนกระทั่งมันพลิก วันนี้เป็นคนคนหนึ่งอีกวันหนึ่ง กลายเป็นแบบน้ำผึ้งณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ซึ่งเป็น นางเอกเบอร์หนึ่งอะไรไปซึ่งเราก็งงไปเลยอะค่ะ
คือตั้งตัวไม่ทัน
ตั้งตัวไม่ทันแต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าที่เราเข้าวงการมาเนี่ยเรารอวันนี้ไม่ใช่หรอแต่วันนี้มันมาถึงเร็วจังเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อิ่มตัวตั้งแต่หมดรักลูกทุ่งเลย
ใช่อิ่มตัวเลยแต่ว่าเรื่องต่อมาเนี่ยเราก็เลยเล่นเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการจะดังหรือไม่ได้ต้องการอะไรเหล่านั้นแล้วแต่ว่าเราต้องการจะ ฝึกฝีมือเรามากกว่ามันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ได้บทยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่จนถึงวันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ยังเห็นพี่น้ำผึ้งยืนระยะในวงการ
ยืนระยะ
ยืนยาว
<laughs> ยืน ยาวๆ
ได้เห็นผลงาน อยู่ตลอด
ใช่ค่ะก็ รู้สึกว่าจะไม่ออกด้วยนะท่าทางจะไม่ออกนะ เพราะว่าก็ตกหลุมรักการแสดงไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราแสดงเนี่ย มันได้ปลดปล่อย ความสามารถปลดปล่อย จิตวิญญาณของตัวละครซึ่งมันเหมือนงานศิลปะอะค่ะที่เรา เอามาบรรเลงให้คนดูได้ชิมได้ชมกันแล้วมันก็เป็นสิ่งที่งดงามแล้วก็รวมถึงว่าในละครแต่ละเรื่องเขาก็จะมี คุณค่าของเขาเราก็ได้มอบคุณค่าเหล่านั้นเนี่ยให้กับคนดูให้กับสังคมด้วยก็เป็นอะไรที่ตกหลุมรักการแสดงตรงนี้
วงการบันเทิงในยุคก่อนในยุคนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้วงการบันเทิงในยุคก่อนกับในยุคนี้ ต่างกันเหรอคะ ก็ในยุคก่อน จะเหมือน ดาราจะอยู่ดังนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะถ้าดังก็ดังเป็นคนๆไปเลยแล้วก็ดังกันยาวๆเป็นแบบเป็น10 ปีเป็น20 ปีแต่ว่าสมัยนี้เหมือนแบบดังเร็วแต่ว่ามีคนขึ้นมาดังใหม่ ซ้ำๆกัน
ไว
ดังเร็วแต่สั้นดังเร็วแต่สั้นแต่ดังมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แตกต่างกันตรงนี้ก็เห็นชัดเหมือนกัน
อย่างการทำงานนะหามรุ่งหามค่ำสมัยนั้นกับตอนนี้
สมัยนั้นโอ้โห สมัยนั้นนี่
อะไรโหดกว่า
ยุคนั้นโหดกว่าเยอะคือกล้องหรือว่า อุปกรณ์ทางการถ่ายทำเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ทันสมัยไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรา อยู่ดึกๆเราก็ต้องเล่นในป่าจริงๆเราก็ต้องนอนกับพื้นนอนกับ เสื่อแล้วก็ไฟก็จะสาดเข้ามาที่หน้าเราแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ล้ามากแต่ว่ามันเป็นการฝึกความอดทน พอผ่านยุคนั้นมาได้พอมายุคนี้โอ้โห
ยิ้มเลยจ้ะ
โอ้โหเด็กยุคนี้เธอแบบสบายเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกว่าพอพูดถึงพี่พึ่งผู้กำกับผู้จัดก็อยากได้แบบบทที่ยากยากการใช้ inner ต้องเป็นพี่พึ่งเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็
รู้สึกไงว่าแบบแฟนคาดหวังว่าถ้าเป็นบทที่มันต้องใช้ inner ต้องเป็นพี่พึ่ง
รู้สึก ภูมิใจนะคะที่เวลาที่มีใคร นึกถึงแต่บทยากๆเนี่ย <laughs> ก็จะให้น้ำผึ้งบทง่ายๆไม่เคยได้แล้วไม่มีมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็แสดงถึงว่าเขาเห็นศักยภาพในตัวเราแต่เราเองเนี่ยก็ต้องทำให้คุ้มค่าที่เขามองเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยละครเรื่องเมืองแก้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พิสูจน์ความสามารถของน้ำผึ้งคือในตอนแรกๆเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบบทอาจจะเข้มข้นประมาณหนึ่งแต่ตอนหลังเนี่ยมันขยี้หัวใจเลยค่ะแล้วมันก็นิ่งแล้วมันก็ลึกแล้วมันก็ spoil ไม่ได้
จะจบแล้วนะอีกนิดนึงจะจบ
spoil ไม่ได้แล้ว
พี่พึ่งคะยุคนี้คือดาราจะต้องไม่ได้มีอาชีพเดียวจะต้องมีธุรกิจด้วย
ค่ะ ค่ะ
มี
เห็นว่ามีธุรกิจ
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้ก็ เอาจิวเวลรี่ที่สะสมไว้นะคะก็มีจิวเวลรี่หินอะไรอย่างเงี้ยก็มาเป็นคอลเลกชันหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับ Aroma Therapy เป็น Natrika Health and Beauty ซึ่งก็จะมีลายเป็นแบบว่าลาย Aroma Therapy ลายเป็นแป้งพัฟลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังจะ launch ออกมาเรื่อยๆเป็น Natrika Health and Beauty ก็สามารถจะติดต่อได้ทางไลน์ Natrika Official ค่ะ
อันนี้คือเป็นธุรกิจที่ตั้งใจทำยังไงบ้าง
ตั้งใจทำแต่ว่า
ชอบ
ตั้งใจทำด้วยความชอบด้วยที่เราอยู่ในสายแบบเราก็แต่งหน้า beauty อะไรของเราอยู่แล้วแล้ว aromatherapy เราก็ทำในส่วนของผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียงระยะสุดท้ายไม่ใช่ระยะสุดท้ายขอโทษในส่วนของผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียงแล้วเขาก็ได้กลิ่นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่เขาไม่ได้กลิ่นเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจเป็นความภูมิใจที่เราได้ทำออกมาจะบอกว่าทำแล้วได้กำไรหรือเปล่าไม่ได้กำไร แต่ทำเพื่อที่จะได้ทำ
เป็นความชอบล้วน
เป็นความชอบเป็น passion ค่ะแล้วก็เป็นรู้สึกจะเป็นคุณค่าในชีวิตน่ะ
ก็คือเหมือนได้ช่วย
ได้ช่วยคนอื่นได้ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกมีความสุขผ่านกลิ่นที่เราสรรสร้าง รังสรรค์มาค่ะ
แสดงว่าพี่น้ำผึ้งก็ศึกษามาใช่ไหม
ศึกษามานานแล้วค่ะเป็น10 ปีแล้วเหมือนกันค่ะก็ตอนนั้นก็ทำร่วมกับโรงพยาบาลคณะแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น ซึ่งถ้ามีเวลาก็จะได้ไปอีกทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนกลิ่นใหม่ไปเรื่อยๆแล้วกลิ่นนั้นก็ถูกบันทึกสูตรในโรงพยาบาล พร้อมที่จะส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างงี้
แต่ว่าในเรื่องของการแสดงพี่น้ำผึ้งก็จะไม่ทิ้งใช่ไหมคะ
การแสดงไม่ทิ้งค่ะ ไม่ทิ้งทำธุรกิจแล้วก็ยังไม่ทิ้งการแสดงนะยังติดต่อมาได้นะ
อ่า ก็เรียกว่าทำควบคู่กันไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ทองกวาว
รูปนี้ก็คล้ายๆทองกวาวอยู่นะคะพี่
ใช่ค่ะ
เป็นพี่น้ำพึ่ง พี่น้ำพึ่งต้องมี ได้ พี่น้ำพึ่งต้องนี้นะคะ
นะคะหนึ่งสองสามขอรูปนะคะหนึ่งสองสาม
พี่น้ำพึ่งอีกทีนะคะ พี่น้ำพึ่งอยากอีกที
ได้
ย้อนหมายถึงว่าในรอบกี่ปีที่แบบ
โหเป็น10เป็น20ปี ใช่ ไม่ทองกวาวเป็นดาราวิดีโอ
อันนี้ติดอันนี้นะ